นี่ครับเป็นทอดมัน กุ้งผสม หมู
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ร้านทอดมันกุ้งนะ อยู่ที่อยุธยานะครับ อยู่ที่ตลาดอะไรนะเขาเรียกตลาดเลยนะครับ
วงการโทรศัพท์ค่ะ
องค์การโทรศัพท์อยุธยามีทุกวันเนาะเดี๋ยว
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าแม่ค้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่กำลังยุ่งเลยนี่ โอ้โหน้ำมันเขาใสมาก นะ ถาดนี้กี่ชิ้นนะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบชิ้นนะครับ
ค่ะจะเอาลงทีละยี่สิบห้า
อ๋อ
เอาลงทะเลยี่ห้ากระทะ
เอาลอยขึ้นมาแล้ว
ไหน
เนี่ยลอยมืออามาหนึ่งอัน้แล้วเมื่อกี้ผมว่าเอ้ามันไม่เห็นลอยสักที
โอ น่ากินเลย <laughs>
แล้วลอยขึ้นมาแล้วครับหนึ่งชิ้น
ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อกระทะ
อ๋อ
นี่
วันหนึ่งเขาบอกว่าวันละห้ากิโล
นี่ก็จะมาใส่เกล็ดขนมปังเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอวุ่นวายแป๊บนะครับ
<chuckles>
นะชิ้นละสิบบาทนะทุกคน นี่ปั้นตบปั้นตบแบบนี้เลยนะ
อันนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าทำเป็นชั้นๆไว้ไม่ให้ติดกัน
อันนั้นจะชั่งกิโลมาแล้วค่ะใช่ทุกชิ้นจะขนาดเท่ากัน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแล้วแล้วอันนี้ไม่เท่ากันเหรอฮะ
ก็มาจากอันเนี้ย <chuckles>
เท่ากันหมด <laughs>
<laughs> อ๋อ
เพราะจะได้ไม่มีปัญหาว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ทุกชิ้นจะเท่ากันหมดค่ะ
อ๋อ อ๋อก็จะมีแบบ นี่ถึงว่ามาทำตรงนี้ก็ยังมีแบบอยู่ดีอีกอ๋อ
นี่ปั้นตบปั้นตบแบบนี้เลย
อืม อันนี้เขาเป็นแฟรนไชส์ไหมฮะหรือว่าเป็นของเราเอง
เป็นของเราเองค่ะไม่มีแฟรนไชส์
ของเราเองเนาะ นี่
อ๋อ ของที่ร้านไม่มีแฟรนไชส์เนาะ
ไม่ไม่มีค่ะ
แล้วแม่ค้ามีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
เอา อันนั้นคนละเรื่องแล้วฮะอันนี้เราถ่ายของกิน
<laughs> อ๋อคนละเรื่องเหรอ หยอกหยอกแม่ค้า
นี่
นี่ปั้นตบกันแบบนี้เลย
อ๋อพอทำตรงนี้เสร็จตรงนั้นเขาก็จะไปเอาขึ้นพอดี
ทำคนเดียวจะทันไหมเนี่ย
ทานนี่เนี่ย
ปกติก็มีคนช่วยอะ
อ๋อ ปกติมีคนช่วยนะ
อ๋อ
ใช่แต่
เขายังหยุด
ยังไม่ทันมา
เขาหยุดปีใหม่อยู่ยังยาวเลย
ยัง <chuckles>
ลาเพิ่ม <laughs> น่าจะลาเพิ่ม
พอร้านก็หยุดปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่เพิ่มมาขายใช่ไหมขายมากี่วันแล้วเนี่ย
ใช่ สองวันแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่ามาขายเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ เนี่ยลูกค้ารอเต็มหน้าร้านเลยแป๊บนึงนะครับสุกแล้วนะตอนนี้ลอยแล้วครับ รอพริกอย่างเดียวนะ
<chuckles>
ใช้พริกด้วยเหรอ
รอต้องต้องต้องพริกไหม
พริกก็เผ็ดเลย
พริกก็เผ็ดเลยใช้ด้วยเหรอพี่
สรุปสุดท้ายมีคนเล่นมุก โอเคเอาไปดูทางนู้น
<laughs> นี่ หน้าต่อหลังต่อ
มันเหมือนโดนัทเลยอ่ะ
เนาะเหมือนโดนัทนะพี่เนาะ
อ้าวเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันก็กลมๆมันมีรูได้ไง
มีรูตอนเอาลงค่ะ
อ๋อ อ๋อตอนเอาเรือตอนเอาลง
อ๋อแม่ค้ารักจิ้ม
อ๋อ
ตอนเอาลงก็จะเอานิ้วจิ้มเลยค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมรักจิ้มไว้อ๋อ
อ๋อ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สุก
โอเคฮะรู้แล้วว่าโดนัททำไมถึงมีรู
อ๋อนิ้วจิ้ม
อันนี้จิ้ม
เหมือนเพลงไหม
ฮะอะไรนะเหมือนอะไรนะ
เออ
เหมือนเพลงไงจำไม่ได้จำเนื้อไม่ได้
เหรอ
จำเนื้อไม่ได้
วันนี้ไม่กี่นาทีเนี่ยใครดูเวลาเราตอนนี้ก็ ไม่กี่นาทีเองนะฮะนี่จะจะสุกแล้วเนาะอ๋อสิบบาท แล้วซื้อกี่อันนะถึงจะได้น้ำจิ้ม
อันเดียวก็ได้ค่ะ
อันเดียวก็ให้โอ้โห
ถ้าลูกค้าขอ
นี่
อ๋อ
อ๋ออันเดียวให้น้ำจิ้มแล้ว
เพราะส่วนใหญ่ฝรั่งก็ซื้ออันเดียวอะ
อ๋อก็ให้เขาไปเนาะเขาจะได้รู้รสชาติให้ครบนะ
ใช่ค่ะ
ฝรั่งเขาก็จะมาชิมชิมนะเขามีเวลาอยู่ร้อยวัน นี่ ชื่อร้านอะไรนะครับ ร้านทอดมัน
ชื่อ ทอดมันกุ้งเฉยๆเลย
ใช่
ร้าน
คือลูกค้าเขาจะจำได้
อ๋อ วันหลังเอาสติ๊กเกอร์มาติดเพิ่มนะ ร้านทอดมันกุ้งคนสวยนี่
นี่
กลัวไม่มีคนเข้า
อ่ะ
โอ้
กลัวคนหมั่น
ก็
<laughs>
ไส้
กลัวคนหมั่นไส้
เออโอ้โอ้โอ้อันนั้น
ระวังร้อนนะ
เอออันนั้นจริงอันนั้นจริงไปแล้วไปแล้ว
อืมนี่นะ แค่สี่นาทีก็ ตอนหนึ่งกระทะกระทะละสองร้อยห้าสิบบาท
กี่ชิ้นดีคะ กี่ชิ้น
หกชิ้นโอ้ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับวันเด็กไปเที่ยวไหนลูก ยังไม่ถึง <laughs> เหลืออีกหลายวัน
นี่
หกชิ้น หกสิบบาท
นะให้จุกมาก
นี่
นี่มีน้ำจิ้มด้วย ร้อนๆเลย
สิบค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
ข้าวสี่สิบค่ะ
นะ บ๊ายบาย
<laughs>
นี่ นี่ถ้าค่ำกว่านี้ผมว่าคนเดียวเอาไม่ทันนะเนี่ย จะมาหมุนหน้าหมุนหลังแบบนี้ไม่ทันแน่นอน
ตอนนี้ ไม่มีเวลาคุยด้วยแล้วค่ะ
นะ <laughs>
อืมใช่
นะตอนนั้น
คุยได้แต่ตอนเนี้ยแหละ
ทอดมันกุ้งชิ้นละสิบบาทค่ะรับกี่ชิ้นดีคะ
กี่ชิ้นก็ได้
เอากี่ชิ้นคะ ได้ค่ะ
นี่นะกรอบนอกนุ่มในอร่อยกุ้งเน้นๆนะครับ
อะไร ทอนสี่ร้อยสี่สิบค่ะ
หมดอีกแล้ว
ห้าสิบบาทค่ะ
ฮะ
<laughs> หมดอีกแล้ว
<laughs> จริงดิ แสดงเมื่อกี้ลูกค้าเขามาจองไว้อยู่
ทอนห้าสิบค่ะขอบคุณค่ะ
พออีกแล้วห้าสิบบาทครับชิ้นละสิบบาทครับผมเอากี่ชิ้นดีครับ
อันนี้เอามาวันละกี่ลูกครับ
นับเป็นโลอะค่ะเพราะทำทำเป็นโล
อ๋อกี่โลครับวันหนึ่ง
เก้าสิบห้า
เอากล่องนะครับแม่
เท่าไหร่นะ
สิบห้า
สิบห้ากิโล
แม่ค้าจ๋า
ค่ะสักครู่
<laughs> ไม่ทันแล้วนะคนเดียวไม่ทันแล้ว
ได้นั่นเนี่ยปีที่ช่วงบ่ายนะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน ทอดมันกุ้งคนสวยนะเนี่ยวันนี้เรา
ห้าสิบค่ะ
มาเห็นแม่ค้าเขาขาย โอ้โหตอนนี้ทอดไม่ทันนะฮะขึ้นมากี่
ทอนห้าสิบค่ะ
กี่กระทะกี่กระทะก็หมดอ่าหมดไปแล้วเดี๋ยวเอาลงไปใหม่
หมดแล้ว เหนื่อยไหมครับ
มีแทน
เหนื่อยแต่ได้ตังค์ก็เอา
นะฮะ
นี่เอาลงอีกแล้ว
หนึ่งถาดประมาณสี่สิบชิ้นแต่ท้าย
แม่ค้ามองกล้องหน่อย
แต่จะทอดแต่ละครั้ง
แม่ค้ามองกล้องหน่อยครับ
น่าจะประมาณ
ค่ะ
ไม่เอาใหม่มองกล้องถ่ายรูป
ประมาณ ยี่สิบห้า
หนูจะไม่ทัน
อ่า
จะไม่ได้
โอเคครับ นี่ลงไปแล้ว
อ๋อพอเวลาตอนที่เขาเอาลงไปเขาจะมือจิกนิดนึง
นี่ไงนี่ไงเคล็ดลับนี่ไงนี่ไงไงเคล็ดลับ
อ๋อ ทางนี้มองไม่เห็น
ไงเคล็ดลับจิ้มไงนี่
ตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ทอดมันกุ้งเขาจะไม่มีรูแต่พอลงไปปุ๊บเนี่ย
มีรูเลย
มีรูเลยนะเพราะว่าเขาจะเอาไม่รู้นิ้วโป้งนิ้วนิ้วชี้
นิ้วโป้นิ้วโป้
นิ้วโป้งเนาะนิ้วโป้ง
สองนิ้วนะคะ
สองนิ้วเลยอ๋อบนล่างเลยเนาะ
โป้กระชี้อ๋อจ่อทะลุ
อ๋อจะให้ทะลุเลยไหมฮะทะลุ
ค่ะรู้ค่ะ
มันจะทำให้มันทอดได้สุกเร็วขึ้นแล้วก็ขนาดมันใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ไม่มันจะสุกทั่วกันไม่งั้นตรงกลางมันจะไม่สุก
อ๋อ จะสุกทั่วกันเหมือนโดนัทเลย นี่ นี่ ลงไปก็ยี่สิบห้าชิ้นนะเพราะว่ามันจะเต็มกระทะพอดี เอ้าไม่ใช่แล้วนี่อันนี้สี่สิบแล้วนี่ใช่ไหม
มันไม่เต็มค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ยังไม่เต็มอ๋อก็จะสูงสุดก็
ใช่
นี่
ไม่น่าจะเกินสี่สิบชิ้น แล้วตรงนู้นก็ทำต่ออีก โอ้โห อ๋อพอเวลาว่างก็จะทำตรงนู้นต่อนะตรงนี้ก็จะ ให้มันสุกไปเรื่อยๆ
นี่เดี๋ยวน้องเขาจะมาปั้นอีกนี่มาอีกแล้วแผงใหม่ อ๋อแบบนี้เลย
อ๋อ วันนี้แสดงว่าทำเป็นจริง อยู่ร้านตัวเองจริงๆ
<laughs>
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำเองค่ะ ทำเองทุกอย่าง
อ๋อ
ขอทุกอย่างทำเองหมด
ใช่
แล้วแล้วลูกลูกลูกน้องมาให้ช่วยทำอะไรทอดทอดเหรอฮะ
แม่
ก็มาช่วยทอด แล้วก
อ๋อ็
ใส่
ขนาดนี้
ตอนแรกเป็นของแม่ค่ะ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
แล้วแม่ก็ยกให้
ที่นี่เป็นของคุณแม่หมดเลยเนาะทุกร้านเลยเนาะ
ยกให้ ครับ ก็เลย
อืม
ส่วนมากลูกๆก็จะยึดกิจการหมดเลย
ก็เลยไม่ต้องลงทุนอะไรค่ะ
<laughs>
อืม
อ๋อลงแต่แรง
ลงทุนแรงอย่างเดียว
ลงแต่แรงนะ
รอแรง ถ้า ถ้าเหลือเราก็เสร็จเราเนาะ
ใช่
<laughs>
ของอร่อย แล้วแล้วตั้งแต่ขายมานี่กินทุกวันไหมหรือว่าหยุดกินแล้ว
กินจนเบื่อแล้วค่ะ
กินจนเบื่อแล้วอืม
แรก ๆ ก็กิน
กินทุกวัน
พอกินทุกวันก็เบื่อแล้ว
อืม หลังๆมาก็เดินเดินไปร้านอื่น <laughs> ร้านอื่นก็มาร้านเรา
ใช่
เอาอะไรดีครับรอสักครู่นะครับ
เอา
ใกล้ละข้างหลังใกล้ละร้อนๆเลย
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีอันนั้นสุกแล้ว อืมก็ทำข้องมาไปแล้วฮะแม่ค้าไปแล้วฮะ
นี่
ปูเต็มกระทะพอดี อ๋อพริกด้วยเหรออ๋อ
ไม่มีพริกมันจะเผ็ด
เราไม่ อีกแล้วพริกอีกแล้ว เออ ดูเหมือนว่าทำง่ายเนาะแต่ถ้าเราทำเองป่านนี้ไหม้ไปแล้ว อืม เขาจะเป็นแบบ ทอดเนี่ยน้ำมันไม่มีดำเลยนะร้านนี้มีเทคนิคในการทอดนะครับ
นี่เสร็จตรงนั้นก็มาปั้นตรงนี้ต่อ เนื้อตบแปะตบแปะนะ
โหลมแรง ช่วยจับเจนแม่ค้าไว้หน่อย
เอาเชือกมัดไว้แล้วค่ะ <chuckles>
ไปเชื่อมัดไปแล้ว
อยุธยาหนาวไหมครับตอนนี้
ไม่นะคะ
ไม่หนาวเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนชลบุรีหนาวมาก
เหรอ
อืม ชลบุรีหนาวเฉย
มันฝนจะตกหรือเปล่า
ลพบุรีหนาวไหมพี่เมื่อคืน
สุกยังไม่หนาวเท่าไหร่
ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ
มาแล้ว รอแป๊บนึงนะครับจะได้แล้ว
นี่ใกล้แล้ว
ร้านสวัสดิ์สอง แค่
นี่ได้แล้ว สลัดสลัดสลัดแล้วนะ นี่น่ากินมากทุกคน
จัดเป็นกล่องเป็นกล่องได้เลยนะ ชุดหนึ่ง ลูกค้าปิดแก๊สแล้ว
นี่
วันนี้ลมแรงมากนะ ส่วนมากจะสั่งห้าสิบนะหกสิบนะอยู่ที่ประมาณนี้
เท่าไหร่ดีครับ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ วันนี้ทำลายสถิติ
<laughs> ทอดมันกุ้งไหมครับ ชิ้นละสิบบาทนะครับ นี่
อืม ขอบคุณที่ติดตามน่ากินไม่อ้วนไป
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์
ขอบคุณครั
กดแชร์
บ
กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณแม่ค้ามากนะครับ
ครับ
ขายดีขายปังนะครับ หมด หมดไวๆครับ